ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์2รุ่นใหม่ นั่นก็คือ V-Strom SX และ Avenis ซึ่งขณะนี้ Facebook ของ Suzuki Society Thailand ได้มีการเผยแพร่ภาพทีเซอร์ ซึ่งเป็นภาพเงาดำ ดูแล้วก็รู้ทันทีครับว่ามันคือ V-Strom SX เครื่องยนต์ 250 cc นั่นเองครับ โดยมีการระบุอย่างชัดเจนครับว่า เปิดตัวกันที่งาน Motor Expo 2022 วันที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2565 ที่จะมาถึง ซึ่งการปล่อยภาพทีเซอร์ล่วงหน้าก่อนงานเริ่มต้นขึ้น 10 วันนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นแฟนคลับของ Suzuki ให้มีความคึกคัก และก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะไปดูตัวจริงกันในงานครั้งนี้ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พศ 2565 Suzuki ฟิลิปปินส์เป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ได้เปิดตัว V-Strom SX มี2สีให้เลือกก็คือสีเหลืองและสีดำ เปิดราคาอยู่ที่ประมาณ 149,758 บาท ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ 150,000 บาทนั่นเองครับ ถัดมาอีก 5 วัน Suzuki อินโดนีเซียก็เปิดตัว V-Strom SX วันที่ 2 พฤศจิกายน ในงานอินโดนีเซีย Motorcycle Show 2022 มี2สีให้เลือกก็คือสีเหลืองและสีส้ม เป็นการเปิดตัวโชว์ ยังไม่มีการบอกราคาแต่อย่างใด และมาคราวนี้ Suzuki เมืองไทยของเราก็ถึงคราวต้องเปิดตัว V-Strom SX ในวันที่ 30 พฤศจิกายนที่จะมาถึงที่งาน Motor Expo ครับสำหรับการบุกตลาดครั้งใหม่ของ Suzuki ในอาเซียนนั้น ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง มันคือมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ในคลาส 250 cc โดยให้ชื่อสโลแกนว่า The Master of Adventure ชัดเจนตรงตัวครับว่ามันคือ Sport Adventure Touring ที่จะมาสร้างบรรทัดฐานใหม่ในกลุ่ม 4 ค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น ด้วยเครื่องยนต์สูบเดียว Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศและ Oil Cooler คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า Suzuki นั้นพัฒนา Oil Cooler มายาวนานหลายสิบปี ถ้าจะบอกว่า Suzuki เป็นผู้นำในการพัฒนา Oil Cooler ก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับ โดยระบบใหม่นี้ Suzuki ให้ชื่อว่า SOCS หรือ Suzuki Oil Cooling System จุดเด่นของมันก็คือว่า Suzuki นั้นใช้น้ำมันเครื่องมาวิ่งผ่านรังผึ้ง จากนั้นน้ำมันเครื่องที่เย็นตัวลงจะไหลไปยังชุดฝาสูบ และขอบด้านบนของเสื้อสูบ ซึ่งเป็นตำแหน่งของห้องเผาไหม้ที่มีความร้อนสะสมสูงที่สุด ซึ่งจะให้ความทนทานในการใช้งานที่ยาวนานนับแสนกิโลเมตร โดยไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายนัก เพราะว่ามันให้ความทนทานอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำหม้อน้ำจะมีการรั่วซึมหรือไม่ ฝาสูบจะโก่งหรือเปล่า ซึ่งทางซูซูกิก็มีความมั่นใจตัวเองสูงครับว่าระบบนี้จะเหมาะสมกับการใช้งานในเขตอาเซียนและในเอเชีย ปริมาตรจริงอยู่ที่ 249.1 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด 10.7 ต่อ 1 ให้แรงม้าสูงสุด 26.5 แรงม้าที่ 9,300 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 22.2 นิวตันเมตร ที่ 7,300 รอบต่อนาที มีแฟนคลับซูซูกิบางท่านสอบถามเข้ามาครับว่าทำไมถึงไม่ใช้เครื่องยนต์ V-Strom 250 ก่อนหน้านี้ ที่เป็นแบบ 2 สูบ ตอบเลยครับว่า เครื่องยนต์บล็อกนั้นค่อนข้างเก่าไปแล้วครับ เป็นแบบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ก็จะเห็นว่ามีวาล์วน้อยกว่า V-Strom SX รุ่นใหม่ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 248 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 25 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที ซึ่งจะน้อยกว่า V-Strom SX รุ่นใหม่ถึง 1.5 แรงม้า ทั้งที่ว่ามี 2 สูบ แรงบิดสูงสุด 23.4 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที ซึ่งแรงบิดของ V-Strom 250 รุ่นก่อนหน้าจะมากกว่าเล็กน้อย ประมาณ 1.2 นิวตันเมตร เท่านั้นครับ ใครที่ยังคงเฝ้ารอคอย V-Strom 250 รุ่นเก่า บอกเลยครับว่ารุ่นนั้นให้ตัดใจยกเลิกความคิดที่เฝ้ารอคอย เพราะว่าจากนี้ไปจะไม่มีอีกแล้ว Suzuki จะเริ่มต้น V-Strom SX ในอาเซียน เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับ Suzuki โดยมีเป้าหมายในการเจาะกลุ่มลูกค้าแบบเฉพาะกลุ่ม หรือ Niche Market ไม่ได้หวังยอดขายแบบถล่มทลายเหมือนกับยี่ห้ออื่น ถ้าหากว่า Suzuki พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้ความแข็งแกร่งทนทาน เมื่อบวกกับดีไซน์ของตัวรถในแบบ Sport Adventure Touring ซึ่งเป็นจุดขายใหม่ที่ค่ายอื่นยังคงมองข้ามไป Suzuki จะเป็นหนึ่งเดียวในคลาสนี้ที่มีราคาจับต้องได้แสนกว่าบาทนะครับไม่ถึง 200,000 บาทอย่างแน่นอน ราคาของ V-Strom SX ที่ฟิลิปปินส์บอกไปแล้วครับว่าประมาณ 150,000 บาท ก็มีคำถามน่าสนใจครับว่า แล้ว V-Strom SX ของเมืองไทย จะมีราคาเท่าไหร่ จะต่ำกว่า 150,000 บาท หรือว่าสูงกว่า 150,000 บาท มาถึงชั่วโมงนี้เป็นไปได้สูงครับว่า ราคาของ V-Strom SX เครื่องยนต์ 250 cc Oil Cooler บล็อกใหม่ จะมีราคาในเมืองไทยที่สูงเกินกว่า 150,000 บาทครับ จะสูงกว่าแค่ไหน มาเราติดตามกระแสข่าวที่การเปิดตัวในงาน Motor Expo ครั้งนี้กันให้ดีๆครับ ส่วน Avenis รถสกูตเตอร์ขนาด 125 cc คาดว่าจะมีการเปิดตัวโชว์กันในงานครั้งนี้ แต่ว่าจะมีการเปิดให้จับจองเหมือนกับ V-Strom SX หรือไม่ ต้องมาติดตามหรือเกาะติดกระแสข่าวอย่างใกล้ชิดครับ ส่วนรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอย ก็คือ Saluto 125 นั้น มาถึงชั่วโมงนี้ ต้องบอกเลยครับว่า น่าจะยังไม่มีการวางจำหน่ายในเมืองไทยในช่วงเร็วๆนี้ครับ สาเหตุสำคัญก็คงเป็นเพราะว่า เรื่องของการวางแผนการผลิตในเขตอาเซียน ยังมีความขลุกขลักไม่ลงตัว เพราะว่าถ้ามีการนำเข้าจากไต้หวัน ราคาจะค่อนข้างสูงมากครับ ไม่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้ ต้องหาทางเปิดสายการผลิตในเขตอาเซียน จะเป็นที่ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย หรือเมืองไทยก็ตาม ก็อยู่ที่การบริหารงานของซูซูกิในช่วงปัจจุบันนี้แหละครับว่าจะเอาอย่างไร น่าเสียดายว่าทีมผู้บริหารชุดเก่า ไม่ได้วางแผนเรื่องของ Saluto 125 เอาไว้ ทุกอย่างต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมด ดังนั้นมันจึงมีความยุ่งยากอยู่พอสมควรทีเดียว เรื่องราวของซูซูกิกับการเปิดตัว V-Strom SX ใน Motor Expo ครั้งนี้ รวมถึง Avenis สกูตเตอร์ 125 cc และ Saluto 125 จะมีความเป็นไปอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ